สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราเหล่าพุทธศาสนิกชนนะครับ โดยมีท่าน รองศาสตราจารย์ดรจุฑามาศ สัตยวิวัฒน์นะฮะ อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเททองนะฮะ รูปหล่อรูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี จำนวนสามองค์ด้วยกันนะครับ พระองค์แรกเป็นท่านั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ องค์ที่สองก็เป็นท่านั่งบริกรรมองค์ที่สามก็เป็นเทศนาธรรมคำจูศาสนานะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐบุญเกิดนะจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ที่ชำนาญนะจากสำนักราชวังนะครับ มีอาจารย์ทิติพันธ์จันหอมนะฮะโอ้จะจำชื่อได้หมดไหมมีแหม่มนะและกับเพื่อนแหม่มนะฮะแล้วก็มีอากุลนะฮะ แล้วก็น้องโตจาก นครนะฮะแล้วก็ ที่อะไรเนี่ย คุณรัตยานะครับคุณรัตยาได้มอบข่าวสารด้วยนะฮะแล้วก็มีพี่จอจากเชียงใหม่มีน้องโอจากนครนะฮะคุณประเสริฐก็นครเหมือนกันนะฮะพี่นุคนตรังน้องน้องน้องแนะนำตัวเองเลยนะ จากกระบี่นะครับและน้องผู้หญิงจาก นครนะฮะแล้วก็ท่านอาจารย์ประเสริฐขันธกุลนะครับวาดศรีธรรมเขตห้านะคนนี้แนะนำตัวเอง เป็นจริงเป็นใครครับ ลูกชายพ่อนะฮะโอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะคะอ่าโอเคอาจารย์เชิญนั่งเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ยุโตภวันตาเพียติโยวิวาชันตุสัพพะโรควินาศตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีเทียมายุโตภวันตาเพียติโยวิวาชันตุสัพพะโรควินาศตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีเทียมายุโตภวะอภิวาทนาเสียเรียนสนิตังบุญญาปัจจายโนสัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะรังนันตนันตยะสุภาเวนัรัตนาตยเตชะสาตุปโรกาเภเวราโสกาตาจุต สวะอเนกาอันตรายาปิวินาศาสุอาเสสโตชยเสติกนัง
ชื่อประธานคุณ
ปักทูปนะ